เห็นว่าจะประชุมอาทิตย์หน้าวันที่สิบ สิบสาม
สิบสามประชุมนบขนะฮะ
ใช่ใช่ใช่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวประชุมข้างหน้าเนี่ยเดี๋ยวให้สรุปทั้งหมดเลยให้จบนะครับ
โอเค
นั่นเป็นคำยืนยันจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ท่านก็ได้ให้สัมภาษณ์นะคะว่าสำหรับเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังที่รอมาตรการในการช่วยเหลือจากทางภาครัฐมีความคืบหน้าค่ะ ว่าจะนำเรื่องนี้หารือกับทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และจะเตรียมประชุมในวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่หลายคนก็ยังเป็นกังวลใจนะคะว่าจะเลื่อนอีกไหม เพราะวันที่ สี่ สิงหาคมก็มีการเลื่อนไปแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้ชัดเจนเต็มคลิปทุกประเด็นในการถามตอบ ในส่วนของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ความคืบหน้าในการช่วยเหลือ พี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปัง และเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีเราไปติดตามพร้อมๆกันค่ะ
ตอนนั้นไร่ละพันนาปังชาวนาทวงยังไม่ได้เลยครับ
ก็ก็เดี๋ยวผมกำลังจะคุยทางกระทรวงเกษตรอยู่ นะอันนี้ก็ก็ก็ต้องติดตามตอนนี้เข้าใจเข้าใจ
เห็นว่านบขประชุมวันที่สี่ก็ล่มเนี่ยนะ
เห็นว่าจะประชุมอาทิตย์หน้าวันที่สิบ สิบสาม
สิบสามประชุมนบขนะ
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ใช่
คาดว่าจะคอรมอเข้าได้สักเมื่อไหร่ท่าน
ก็ก็ไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวต้องคุยท่านประธานที่เป็นรองนายกก่อนนะฮะก็จะเร่งรัดให้เขาอะนะครับ
แต่แต่นาปีไอ้ที่ว่าไม่เกินยี่เอ่อยี่สิบอันนี้เอาเอาโอเคแล้วใช่ไหมฮะคุณนโยบาย
นาปีใช่ไหมเพราะนาปีคงเหมือนเดิม
นาปีนาปีฮะ
นะฮะนาปีคงเหมือนเดิมแต่นาปรังเนี่ยที่ปกติเราไม่ค่อยให้นะใช่ไหมไม่ค่อยไม่ให้อะไม่ค่อยมาไม่ค่อยแต่ว่าก็เอาละวันนี้เราก็เป็นการปลูก หลากหลายไงนาปีนาปังนาดอนอะไรเงี้ยนะฮะแต่ก็เป็นพันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวประชุมข้างหน้าเนี่ยเดี๋ยวให้สรุปทั้งหมดเลยให้จบนะครับ
โอเคครับ
ขอบคุณครับ